ทุกคนวันนี้เรามาเช้านะ เรามาหาพี่แก่นดีกว่า ไม่รู้มีอะไรมาไม่รู้เช้าๆแบบนี้ ตอนนี้ 8:57พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเช้าเลย อะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
ยังไม่
ยังไม่มีอะไรไปใช่ไหมกันถึงใช่ไหม
จะมาถึง
MacBook Air ไง นั่นเดี๋ยว ก็เดี๋ยว โอ้คอม Notebook เยอะแยะเลยวันเนี้ยอ่ะถือให้หน่อยครับน้อง ไปดูทีละเครื่องเนี่ย อันนี้โน้ตบุ๊ก ASUS
งั้นต้องไปลงใน Windows ใหม่3ตัว
อ๋อเขาวิดีโอใหม่3ตัวใช่ไหม
มีตัวหน้าที่ ใช้ได้เลย
เอ้ย Core i3
3 Gen 5
Gen 5นะครับ CPU การ์ดจอเป็นGeForce 820M เท่าไหร่ตัวนี้น่ะ
ยังไม่ได้ลง Windows จอกี่นิ้วอ่ะ
14
เอาไป 2,000 แบตเสื่อมมั้ง
14 14แบตเสื่อม 2,000 ทุกคน ใช้ได้นั่นนะ แจ๋วเลย ที่ชงที่ชาร์จพร้อม
อ๋อครับผม
โอเค 2,000 นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Acer Core i3 การ์ดจอ GeForce 920M ตัวนี้เป็น i3 Gen 5 เหมือนกันตัวนี้
ว่าจะ Gen 5หมดเลย
อ๋อ
มี AMD อยู่ตัวเดียว
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ไหน
เนี่ย
แบตเสื่อมเหมือนกัน 2,000 เอง
2,000 เหมือนกันนะตัวนี้ 2,000 เหมือนกัน ราคาดีอยู่นะตัวเนี้ย ได้ตัวจอ15 นิ้วในอิน
นั่น 2,500
135 ใช่ไหมครับ นี่35นะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวดูนี่อีกตัวนึง
AMD ป่ะ
ใช่ น่าจะใช่อะหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขา เออ ใช่ AMD ราคาเท่ากันใช่ไหมพี่กัน
เท่ากันครับ
เท่ากันเนาะ
เดี๋ยวผมรอไปลงถ้าลงเสร็จก็ 2,500
อ๋อ ได้
เราเขาเปิด
เราก็เปิดใช่ไหม ตอนนี้เปิดให้ก่อน 2,000 นะครับ ตอนนั้น35
เป็น10
อ่ะดูพวกเราเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวดูกล้องตัวฟูจิตัวนั้นก่อน กล้องตัวฟูจิ ตัวนี้ฟูจิ S1 อ๋อ มันถอดแบตไม่ได้ถอด เลนไม่ได้ เลนฟิก เท่าไหร่ไม่รู้ตัวนี้น่ะ
2,500
25โอ้
ได้ที่ซูมยาว
ได้ซูม 50x
แล้วก็จอเจอพับได้
ซูม 50x แล้วก็
มี Wi-Fi หรือเปล่าไม่รู้ตัวนั้น
จอ flip ได้หมุนได้ ต่อให้ HDMI ได้ ถ้าคนที่เอาไปทำ live stream ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ามันมี เลนไม่ได้หมดเลย
ซูมยาวเปิดได้ น่าจะมีแบต
เปิดได้ นี่ไง กดขอเข้าเล่น อีถ่ายพี่แกน
น่าจะมีนะ
<laughs> ถ่ายพ่อค้า
30
อ๋อมี Wi-Fi อยู่นี่ มีอยู่นี่ไง
มีใช่ไหม Wi-Fi
ใช่ Wi-Fi มีอยู่
ก็ Wi-Fi
นี่ไง อ๋อ แจ๋วนะ2,500ป่ะ25ใช่ไหม
Wi-Fi 3,500ครับ
เอาไป35ครับดูดิเมื่อกี้ไม่บอกก็ดีได้25ดูดิเอา Wi-Fi ปุ๊บขึ้นทันทีเลย <laughs> เราเล่นไม่แข่งเล่นนะ
ผมฟังผิดพวกนี้
<laughs>
ไอ้พวกนี้ก็ Wi-Fi มั้ง
นี่ปะดูดิอ่ะ
ลองดู
เดี๋ยวนะแลกกัน ตัวนี้เป็น
แบตผม
Sony
แบตผมชาร์จอยู่
Sony มีช่อง HDMI ด้วย
ถ้าจะเอา แล้วก็ใส่
แบตเมมใหญ่ จอ flip เปล่าตอนนี้เป็นจอเปิดขึ้น ตอนนี้ flip ไม่ได้หมุนปรับ กลับไม่ได้ เป็น Wi-Fi ไม่น่าจะมี
ชาร์จ ผมชอบของแค่เดียว เท่าไหร่ 3,000 นะ
Sony ช่อง HDMI ก็มี ก็มันมี Micro USB ด้วย ไม่รู้ทำอะไร เราก็ HDMI HDMI น่าจะเข้าใจว่าจะออกไป นั่นแหละจอทีวีอ่ะก็มีไมค์ด้วยนะ ไมค์สตูดิโอด้วย รู้สึกจะถ่ายวิดีโอได้มั้งตัวเนี้ยนี่ไง
ถ่ายได้
1080p 50 frame rate บอกไปถ่ายวิดีโอมา 2,500 ไหมตัวนี้ไปกัน
ตัวนี้ 3,000
3,000 ใช่ไหม 3,000 อ๋อมีซูมด้วย มี manual กับ
2,500
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปซื้อถ่านก่อนถ่านไม่มี
ถ่านใส่ไหนรีโมทอ่ะ
ใช่
อ๋อ
หมดสว่างเสียงโคตรกระหึ่ม
iPad
อะไรขายเป็นอะไร
อ่ะเราเลยข้างใน นั่นอาการเป็นไงอ่ะ
ชาร์จไม่เข้า
ไม่หือไม่อือเลย
iPad Pro
แบตโปรด้วย ขายไปอะไรนะครับตอนนี้ชาร์จไม่เข้าจอน่าจะดีอยู่นะ เท่าไหร่ไม่รู้ขายเท่าไหร่ไม่รู้
โดนมา5,000
ปล่อยต่อย500
500เอาแต่กล่องไหมนะ
ที่ชาร์จก็ไม่ให้ด้วยนะ
ที่เช้าไม่มีเลยนะแต่มาแบบนั้นเลย
ไม่แต่กล่องไงแต่กล่องกับที่ชาร์จ500ไง อะไรนะครับตอนนี้จอไม่แตก
แต่พวกนี้ไอ้แบบเสื่อมไม่ต้องกลัว
จอไม่แตก
เสื่อมเท่าไหร่
จะเอาไปให้หมดเลยหรือเปล่าล่ะ
ทั้งหมดอ่ะ
ให้ผมคิดก่อนคอยไอ3
อันนี้ E ธรรมดา
E นั่นคือคอย3 เจน 5โอเค
อ่ะเราดูด้วยกันทุกคน
ต้องมาดูในวิดีโอด้วย แบบเสื่อมด้วย
อันนี้ Olympus OMD
แต่ทั้งหมดนะ10,000
ตัวไหนสามตัวไหน
4 ตัวดิ
ไหนที่ตัวไหน
นี่ไง
อ๋อ เอาไป อันนี้แบตเสื่อมไหม
ไม่เสื่อมมันใช้ได้เลยตัวนั้นใช้ได้เลย
โอเคสี่ตัวหมื่น
นี่เขาเหมา บุ๊กเรียบร้อยแล้ว4 ตัวหมื่น
เพราะว่าลูกพี่เขารู้อยู่
อันนั้นอันนี้เหมือนมันของผมเลยแต่ผมเป็น i7 ไงแล้วมีการ์ดจอ OMD
เพราะว่าลูกพี่เขาซื้อไปไม่เคยผิดหวังของผม
ที่ฝั่งใช่
ร้านนี้ body ก็สวยงานก็ดี
แล้วก็
มันขายง่ายไม่ต้องมาทำอะไร
นี่ผมมาจากบ้านโป่งนะเนี่ย
EM 10เท่าไหร่ตัวนี้เนี่ย M10 ตัวเนี้ย
สำหรับลูกพี่เอาไป
500ไม่พูดต่อเลยดูดิอึ้งเลยอ่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย
<laughs> ก็อึ้งเลยอ่ะเราเหลือไหน
ผมกำลังหาถุงอยู่ iPad มันชาร์จไม่เข้าอ่ะลูกพี่โดนมาเหมือนกัน
อ่ะ ตอนนี้โอ้ยตัวนี้ของ Canon
อยู่ๆมันดับไปแล้วก็ชาร์จไม่เข้าเลย ซึมเลยซึมกระทือเลยผม
ตัวไหนไม่รู้ ซูม 65x กันปะ
อันนี้ไม่ใส่ซิมใช่ไหม
อ๋อนี่ไง SX
128
60 HS
ซึมเลยนะผมโดนไป เฮ้ยถุงทำไมหายไปไหนวะ
ตัวนี้เป็นเลนส์ fix
สวย
แล้วก็มีช่อง
สวยเจตายเพราะความสวยนี่แหละ
มันไม่น่า จะเป็นอะไร
HDMI out ด้วย
ตัวมัน
อันนี้สายลั่นชัตเตอร์
ซื้อมามันตอนแรกก็เคยใช้ได้เปิดดูปุ๊บแบตมันหมดก็เลยวูบไปเพราะว่าพอผมซื้อมาผมไปชาร์จที่บ้านเพราะว่าไม่มีอะไรมาเลย
น่าจะ 25ตัวนี้ นี่ไง
ชาร์จไม่เข้าเลย
16.1 เมกะพิกเซล
พวกเนี้ย มันมีปัญหาเวลาถ้าปล่อยแบตหมด
ซูมไกลมากเลย 65x อ่ะโอ้ยมีช่อง
ตัว
ผมไม่รู้เนี่ยมันแบตวูบไปผมคิดว่ามันคงเป็นที่แบตหมดซื้อมา
ต่อไมค์ด้วย ตอนนี้มีช่องต่อไมค์ด้วย
กี่ตัวมีตัวมันตัวเดียว
นี่มีตัวนี้มันก็สับ
ไม่รู้ว่ามันจะนี่หรือเปล่า
เสียงโคตรกระหึ่มเลยลองที่ลงแต่ว่าผมลองไอ้นี่ดู
เป็น FC ด้วย
เดี๋ยวลองซื้อไอ้ถ่านมาใส่
เขาท่าชอบป่ะ มีฐานป่ะพี่แก่นนะฐานมีด้วยป่ะ
ตัวนี้ต้องใช้แอมเยอะด้วยมั้งเนี่ย
จอฟิปได้ด้วยมั้งเนี่ยตัวนี้
ผมใช้ของ iPhone ใน 13 อ่ะชาร์จทั้งคืนเลยไม่มีกระติกกระเดี้ยง
จอฟิปได้
มันต้องใช้แอมค่อนข้างเยอะน่าจะเป็น2แอม
แต่ที่รู้ว่าไอ้นั่นหายไปไหนถุง
เปิดไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเปิดก่อน
ตอนนั้นคอย5ปี2015นั่น
แบตหมด
ใช้ได้เลยนะ ของเขาฝากผมมาขายเพราะว่าของเขาโดนจบแล้ว
อ่ะอันนี้
ไม่มี
นี่เท่าไหร่นะพี่แกนเนี่ย ขนอน
สำหรับลูก เจ้าเองหรือเปล่าหรือว่าแค่นั้น 25
ถ้าจะเอาเองอ่ะ ถ้าจะ 25ขนอน Wi-Fi
ไฟ
มีเหรอ
นี่ไง Wi-Fi ขนอน Wi-Fi
มีสภาพเอกสวยๆหมดเลย
เนี่ยมีที่ชงที่ชาร์จให้ได้ปะหรือว่ามีแต่ตัวมัน
มีสิครับผมที่ร้านผมถ้าเสียบอกเสียไม่มีบอกไม่มี
มี ไม่ที่ชาร์จมี <laughs> พ่อค้าถ้าจะมึน
อ๋อมีครับผม โอ้ โอ้แค่เปิดบิลนั้นเนี่ยใครเขาเหมาไป
เออ อันอาจจะได้กลับบ้านไวๆ
ใช่เงินจะได้ไปหา
เออ อย่าลืมนะผ่านสื่อตอนนี้ <laughs> ยุ่งแล้วสิ
เออใช่นะ เงินไปหาแล้ว
เมียดูนี่
แฟนดูด้วย
<laughs> โดนตบแน่
ตายแน่ลบออกไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลดราคาอีกเดี๋ยวลดให้ หยอกพี่แกนเล่นทุกคนนะ
เนี่ย
ไม่มีหรอกพี่แกนนะรักเมียจะตายลูกรักเมีย
รักเป็นบางครั้ง
นะ อันนี้สายชาร์จพี่เขาด้วยป่ะเอาให้พี่เขาด้วยเลย นะ เดี๋ยวจอกล้องตัวนี้แหละ เพราะมันมี Wi-Fi แล้วก็ไม่ชอบต่อไมค์ด้วยปะ
ไม่ผ่านนะ
ไอ้3 7 5 3ตัวเลยนะ เอ็มทุกตัว
ใช้ถ่าน
ดีดี
เดี๋ยวลองดูรุ่นนะเดี๋ยวขอดูรุ่นสักครู่นะทุกคนนะ
ก่อน
โอเคครับดูก่อน
0733
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดู
ตอน
ทีวีดีกว่า
ได้
จอ 43 นิ้วดูดิ
ทางโลบอกว่าแบบไม่มี
LED
ชาร์จไม่มี
ทีวีของ Sony เลย 2,000
5,000
มันมี NFC ด้วยเหรอ
ใช่
ไม่แน่ใจมี NFC หรือเปล่านะ
สมมติว่าขายจอขายสวิตช์ก็ยังได้
แต่จอมันใหญ่มาก 43 นิ้วดูดิ
เพราะมัน
นี่บาเวีย
12 นิ้ว
บาเวีย
ใช่
ถ้าใครตามหา ทีวีเนี่ยเอาไว้ใส่บ้านนะ 2,000 เองเลย ก็ท่านะ
ไม่รู้จะ
แต่ว่าถ้าอยากได้ขาตั้งเป็นรางเงี้ยเป็นรางอลูมิเนียมเงี้ยถ้าอยากได้เป็นขาตั้ง
คาวแล้วก็เอาแค่ไป ไวไฟได้เพราะมันเป็นรุ่นใส่
ที่เป็นอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ก็ต้องซื้อมาอีกประมาณ600-700มั้ง
เราไม่รู้เลยว่า
ได้ตรงเนี้ย
พูดตอนนี้พูดกันแบบ
ไม่กันนี่อะไรนะรุ่นอะไรเนี่ย
TCL Smart Digital
อ๋อเท่าไหร่ครับ
43 นิ้ว 3,500
อ๋อ43เท่ากันเหรอ
ติดเท่ากัน
อ๋อ เท่ากันนะวะ35 3,500 TCL
มันเป็นไอ้ smart digital
อ๋ออันนี้ขอบมันหนาเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
ขอบหนาแล้วมันเป็นรุ่นเก่าครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้สมาร์ททีวี3,500
เล่นเน็ตได้เลย
mirror ขึ้นหน้าจอได้เลยนะเนี่ย ก็สวยนะตัวเนี้ย35อ่ะ แล้วก็ตอนนั้นจออย่างใหญ่เลยนั้นก็2,000
ตอนแรกอะเขี่ยแล้วพอเขี่ยได้ซื้อเดียว
เออ 2,000
ร้อย
แล้วก็ MacBook Air ของ
เพราะผมซื้อมาผมเอาไอโฟน13อ่ะ
ชิ้นที่แล้ว คุณลองมาดูตัว MacBook Air ตัวนี้ก่อน
ที่มันไม่เข้าก็เลยเอามาขาย
MacBook Air MacBook Air นี่อยู่นานนะถ้าที่หน้าอยู่นานน่าจะเหลือสัก2,000นะมั้งน่ะ
ของเขาฝากมาผมก็ต้องขายให้เขาไงไม่ใช่คือของผมมาของฝากมาของเขาแค่
อ๋อ อ๋อ
เรียนจบแล้วอ่ะ รีเซ็ตช่องรีเซ็ตเครื่องไปแล้วเรียบร้อย
เออเขารีแล้วพี่แกนเรียไปแล้ว
กำลังขอ
พี่แกนรีไปแล้วพี่แกนรีไปแล้ว เออ MacBook Air เครื่องสวยนะ ไอ้มันคอยเท่าไหร่นะพี่แกนตอนเนี้ย
อะ
คอยเท่าไหร่นะ
คอยเลย
คอย5ป่ะ
อายห้า
5
คิดว่าคอยเธอ
อ๋อคอยเธอ
คอยเธอมาเอา
นะ คอยเธอมาเอา5,000ได้อยู่เนี่ย <laughs> MacBook Air ก็โอเคอยู่ผมว่า สภาพก็ยัง ดูดีอยู่นะ นะครับผม
นี่ไง
<laughs> นะครับ อ๋อเออ ใช่ใช่ใช่
โอ้
เดี๋ยวไปดู
ติดนู่นเลย
ซูมไกลปะ บอกว่ามันยืดไปยาวมากเลยดิเออ เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนพี่ชาร์จให้ก่อนสักแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปดู สิทธิพิชัย
นั่นแหละชื่อผมเพราะว่ามัน
โอ
ล้างเครื่องไว้อะก็เลย
รีโมทอินเทอร์ รหัสอ่ะ
1 2 3 4 5
2 3 4 5อ่ะ ตรงไหนนะคลิกขวาตรงไหนนะ Apple ใช่ไหม คลิกขวาปะ แล้วก็ เกี่ยวกับ Mac เครื่องนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไง Core i5 แรม4
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัดสินใจก่อน
พวกนี้มันแรงอย่างนะพวกเนี้ย
เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บรถ
ได้ครับผม
ตัดสินใจ5,000 ใช่ไหม
เดี๋ยวชัตดาวน์ก่อน
ครับผมครับ
น่าสนใจ
ปิดเครื่อง
น่าลุ้น
ผมว่าถ้าแก้ไปในไวไฟก็ยังได้อยู่
เท่าไหร่นะตอนนี้พี่แกน
เขาฝากมา10,000 กับ 500
มัน500ใช่ไหม บอกเขาลดให้10,000หรือ500ก็พอ <laughs> ไม่ตอบ
โอ้ผมยังไม่ได้บวกเลยนะเนี่ย
เออ
ขี้เกียจบวกขนาด 10,500 ยัง
ขายยากเลย
ยากเลย
มันเป็นตัว ก็ไม่เชิงกับเก่าก็ไม่ใหม่อ่ะไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่
เรื่องกลางๆ
กลาง
โล่งเลยพอ Notebook ไปแล้วโล่งเลย
เออไม่เหลือแล้วเนี่ย ไม่เหลือซาก <laughs> เดี๋ยวขอไปดูกล้องก่อนนะพี่
ไอ้ซักวันเนี่ยเขาไปเอาบ้านผมอ่ะ
มานานแล้วเหรอพี่
มาสักพักนะครับผม
ไอ้ร้านนั้นยังอยู่ไหมที่ก่อนพี่ไปถ่ายตั้งนานแล้วใช่ไหมที่ตรงร้านผู้หญิงอะตรงนู้นอะ
อ๋ออยู่ยังอยู่ครับพี่
ยังอยู่ก็ถูกดีอะพี่มันมี2,000
เนี่ยใช่ครับ
3,000ก็มี
ใช่
มือถือไอโฟน
ใช่ครับ
ไอ้อันนี้เอาไปลงยังที่ถ่ายตรงเนี้ยอย่างเนี้ย
ยังที่ได้ที่นี่แหละพี่
เนี่ย นี่เหรอผมเปิดดูเอ๊ยยังไม่มีเลยนะ
ครับผม ยังไม่มีที่นี่ <laughs> ครับ
แต่ที่เสียงที่ดีมากเลยเสียงที่แบบเดีย
อ๋อ ครับเนี่ยพี่ตรงนี้ ไม่
อ๋อ
ครับ ไหนนะ ไหนเมื่อกี้
ตัวไหนวะ
อ่ะงง เอาตัวเสือก็ให้หน่อย หน้านี่ เดี๋ยวซูมซูมซูม โอ้โห
จางนะ
นั่นดิ แค่ซูมดิจิตอลซูมเลนได้65แล้วก็กดดิจิตอลได้อีก เยอะ
ถ้าถ่ายวีโอก็เป็น Full HD
60 frame rate ชัดมากเลยละลายหลังหมดเลย
ยิ่งกว่าไอติมอีกนะ
เออละลาย โดนถ่ายทะลุไปถึงโรงเรียนเลยอ่ะเห็นนักเรียนเรียนหนังสือ เห็นนักเรียนเรียนอ่ะอะไรล่ะ
อันนี้แฟลชเนี่ยเนาะ
ใช่ครับเป็นแบบนั้น ตอนนี้มันมีไม้ด้วยตอนนี้มันดีอย่างหนึ่ง พอดี ได้ ต่อไม้นอก ต่อไม้นอก อ่ะเก็บไว้ให้หน่อยเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อน
โอนก็ได้
ตอนนี้ผม อ่ะ เดี๋ยวโอนให้พี่กันก็ได้งั้นเนาะ ทั้งหมด ครับ
แพงไหมพี่ไปซื้อมาเลย
เอาไปไหนเนี่ย
ฮะ
แพงไหมพี่ซื้อมาแบบ
หมื่น
ซื้อบนห้าง
ใช่ใช่12,000ครับพี่
เอาอันนี้ไปเลย
เชียงใหม่
แล้วแต่นะให้ไหนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวพี่แกน
พี่ถ่ายอย่างเดียวดีอย่างเดียว
เออ
สู้ๆพี่
ได้กล่องไปแล้วโอเคพี่แกนแล้วงี้น่าจะหมดแล้ววันนี้นะขอบคุณครับผมเดี๋ยวที่หน้ามาใหม่ครับ มาทุกคนเรามาดูอีกร้านดีกว่าที่เรามาประจำสวัสดีครับผมพี่สวัสดีครับ <laughs> มาเมื่อกี้เดินผ่านแป๊บๆแล้วย้อนกลับมาดู วันนี้เรามาเช้าทุกคนนะจะได้ของดีๆเนี่ยจะมีตัว เนี่ย
มาสายไม่ได้ใช่ไหม
มาสายเราไม่เคยจะได้เลยนะ มี SJ Cam HD กับตัว GPS ของ Garmin นะทุกคนนะ ตอนนี้พี่เขาให้ราคาพิเศษ 400 แล้วก็ตัว Garmin เนี่ยปกติ700ใช่ไหมพี่
700
ขายผมเหมาเลยเหลือ600นี่เหมาเลย ไม่ถึงคู่เนี่ย600นะ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเก็บขึ้นมาก่อนนะครับทุกคน เผื่อมีอะไรอีก เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ก่อน โอเค โอ้โหเหงื่อท่วมเลยเดี๋ยวกันแป๊บนึง ไม่รู้ร้อนเลยนักหนาไม่รู้วันนี้ ร้อนทุกวันแหละ อันนี้ นี่ Oppo นี่มันติดได้ไม่ติดใช่ไหมอะไรใช่ไหมเนี่ย ติดปะ โอ้ติดด้วย โอ้ มันสไลด์ข้างมันปะเออนะผมไม่ถึง ตัวนี้ Oppo เท่าไหร่พี่ตัวเนี้ย350เดี๋ยวดูรุ่นมาก่อนนะทุกคนนะสักครู่350มันเหมือนมันทับได้บางจุดป่ะหรือว่าไง เดี๋ยวแป๊บนะครับมือผมไม่ว่างข้างนี้ เออ ไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องดูรุ่นมาก่อนแป๊บนึง ไอ้ผมนี่ทำไมกดไม่ได้ หน้าตั้งค่าตั้งค่านี่เหรอ ตั้งค่า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
กับโทรศัพท์ Android เวอร์ชัน4.3 คนแรม2โอเคไอ้ตอนผมเอานะครับพี่ <laughs> ไอ้ตัว
โอเคครับ
ไอ้ตัวเห็นไอ้ตัวนี้ครับตัวเดียวครับกับกามินใช่ ใช่ครับ350ล็อกหน้าจอไว้ก่อน ก็ Pocket Wi-Fi 4G นั่นไอ้สีส้มๆนั่นมันน่ะ ตัวสีส้ม โอ้ สีส้มนี่แหละไม่รู้ตัวนี้
สีส้มก็จะเป็นเครื่องสแกน
เครื่องสแกนใช่ไหมเจ๊อ๋อแต่เครื่องติดเนี่ย เจ๊ขอดูนั้นหน่อยดิไอตัว Windows ตัวนั้นอ่ะ เออ
อันนี้ขายเป็นอาหารใช่ไหม
ใช่ครับ อ๋อ Surface ขายเป็นอะไรนั่นเนี่ย ไม่มีที่ชาร์จนะได้ อ่ะเจ๊คืนครับ เนี่ยปืน อัดลมเหล็กก็มีนะดูดิโหแน่นๆเลยเนี่ย บีบีกัน
ได้ไงนี่กล้องอะไร
ไม่รู้ รถร้อย
อ๋อแล้วก็มีบีกันที่ก็มีนี่
มันเป็นกล้องรถเหรอพี่
มีหลังอ่อนด้วย ติดกงติดอัดแก๊สอ่ะสูตรอัดแก๊ส ถ้าไหนรู้เจ๊ตัวเนี้ย
1,000ครับ
ใส่แก๊สนิดนึงนะ ฟิวเฝ้าเลย มีอะไรอีก นั่งนานไม่ได้นะร้อน <laughs> ความร้อนขึ้นเหมือนว่าน้ำรถยนต์เลย ยิ่งใส่แมสด้วย ฮะ สบายไหมโอเค แล้วมีอะไรอีก ก็วันนี้มีแอร์โฟซิ่งด้วยวันเนี้ยกลับมาอีกแล้ว ที่แล้วมีคนเอาไปแล้วนะที่นี่มีอีกตัวนึง สายแอร์โฟซิ่ง แล้วก็ อันนี้300คนดอง
อะไร
Oppo
มันอะไรหกเปล่า
4อ่ะ
ฮะอะไรสิ
ถือให้หน่อย
มันอัพไม่ได้
ใช่
มันเล่นนานไม่ได้
ได้แค่นี้แหละพอละ
X9006 เวอร์ชัน4.3 แรม2 ROM น่าจะ16มั้ง16
อืม
อัปเดตระบบได้ป่ะ ไม่ได้
แล้วก็มีเน็ต มี Wi-Fi
อัปเดตทางไลน์ <laughs> 300เอง เนี่ย ไม่ถึง300เอาพี่ก็เปิดไว้อย่างนี้แหละ อันนี้อะไรนะเครื่องดับเพลิงอ่ะ เพราะไฟแช็กแน่ๆเลยครับว่าน่ะ ไฟแช็ก โอ้โหดูเลยนั่งแป๊บเดียวเหงื่อท่วมเลยอ่ะ <laughs> ความร้อนขึ้นนะว่านะ นี่ดิฝั่งโน้นก็เป็นพวกรีโมท นะ รีโมทแล้วก็สายชาร์จเอาตัว แล้วก็ Pocket Wi-Fi 4G เนี่ย ใครตามหา Pocket Wi-Fi นะมีนั่นนะ โอเคน่าจะหมดละเดี๋ยวที่หน้าผมแวะมาหาใหม่ดีกว่าวันนี้ขอบคุณครับผมครับครับ
ครับ
ครับ